เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยอีกแล้วเหรอ เฮ้ย สามตัวสองงวดสามตัวตรงสองงวดติดแล้วป้า เฮ้ย เฮ้ย พูดอะไรไม่ออกเลย สามตัวตรง ใครได้คอมเมนต์ให้หนูหน่อย ใครอยู่ในกลุ่มใครได้คอมเมนต์ให้หนูหน่อยสามตัวตรงสองงวดติด
หากเอ่ยชื่อแม่น้ำหนึ่งค่ะคงต้องบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ได้ค่ะเพราะว่าคนเนี่ยจะต้องรู้จักเขาเป็นกันอย่างดีแน่นอนสำหรับการใบ้เลขใบ้หวยค่ะซึ่งแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเคยทำสถิติให้หวยแม่นติดกันมาหลายต่อหลายงวดติดก่อนที่ระยะหลังค่ะก็ต้องบอกว่าคนอาจจะทราบกันดีว่าเลขของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่แต่ล่าสุดต้องบอกว่าแม่น้ำหนึ่งค่ะกลับมาปังเปี้ยงป้างอีกแล้วสำหรับงวดที่ผ่านมาก็คือวันที่2มกราคม2568ค่ะปังรับต้นปีกันไปเลยเพราะว่าเลขที่แม่น้ำหนึ่งให้ก็คือ209แล้วก็เลข2ตัวก็คือ09ค่ะซึ่งตรงกับหวย N3 หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำเอาบรรดาคอตัวเลขแห่เข้ามาขอบคุณทางด้านแม่น้ำหนึ่งกันเพียบเพราะว่าได้โชคกันไปเต็มๆทั่วหน้าเลยโดยมีแฟนๆนะคะเข้ามายืนยันกันเพียบค่ะว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยให้เลขเด็ดไว้จริงๆพร้อมทั้งขอบคุณค่ะและก็บอกว่างวดหน้าจะรอตามแม่น้ำหนึ่งเหมือนเดิมค่ะและสำหรับหวย Number 3 ค่ะหรือว่า N3 เนี่ยเป็นสลากรูปแบบใหม่ค่ะมีรางวัล3ตรงหรือที่เรียกติดปากว่าเต็งก็คือตัวเลขที่เลือกตรงกับผลการออกรางวัลและหลักตรงกันเป๊ะๆมีเงินรางวัล 30% และรางวัล3สลับหลักหรือว่าตรงเลขแต่สลับหลักหรือที่คนเนี่ยเรียกกันว่าโต๊ดก็คือตัวเลขที่เลือกตรงกับผลการออกรางวัลแต่ละหลักสลับกันมีเงินรางวัลอยู่ที่ 30% และรางวัล2ตรงก็คือตรงเลขตรงหลักค่ะคือตัวเลขที่เลือกตรงกับผลการออกรางวัลและหลักตรงกันมีเงินรางวัลเนี่ย 39% และรางวัลพิเศษเป็นรางวัลแจ็คพอตมีเงินรางวัล 1% ค่ะ
ใครได้คอมเมนต์ให้หนูหน่อยค่ะ ใครได้คอมเมนต์ให้หนูหน่อย เฮ้ยสามตัวตรงสองงวดติดแล้ว เออแดกเลย แม่สามตัวตรงสองงวดติด ออก209ค่ะออก209ใครได้คอมเมนต์ให้หนูทีนะคะออก209นะคะ หูแล้วปล่อยไปนานมาก แม่ปล่อยไปนานมากปล่อยแบบหนูปล่อยแรกๆเลยอ่ะขอบคุณนะคะดีใจด้วยนะคะใครได้บ้างคอมเมนต์ให้หนูหน่อย ได้ไหมไหนได้ไหมระวังมิจฉาชีพนะคะ ใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะห้ามกดลิงก์หน้าไลน์ลิงก์หน้าไลน์คือมิจฉาชีพมิจฉาชีพคอมเมนต์เต็มเลย มิจฉาชีพคอมเมนต์เต็มเลยนะแม่ห้ามกดลิงก์หน้าไลน์นะ ห้ามกดลิงก์หน้าไลน์นะไม่มีกลุ่มฟรีนะคะมิจฉาชีพนะเข้า3ตัวตรงเลยค่ะเข้า3ตัวตรงเลยเฮ้ยไม่มีใครบล็อกให้หรอทำไมมิจฉาชีพเม้นเป็น10เลยอะ เนี่ยดูดิรวมหมดเลย
บล็อกให้หน่อยครับ
โอ้ยกูจะบ้าไม่มีใครทำอะไรเลย หน้าไปรวมกันเนาะ หน้าปิดไปเลยอะดูดิ ห้ามกดลิงก์หน้าไลน์นะมิจฉาชีพนะใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะ ใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะเขาบอกว่าทำไมเราไม่เห็น หนูถามหน่อยนะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วหนูให้3ตัวตรงจริงไหมคอมเมนต์ให้หนูหน่อย ใครอยู่ในกลุ่มแล้วหนูให้3ตัวตรงจริงไหมคอมเมนต์ให้หนูหน่อยค่ะ คอมเมนต์ให้หนูหน่อยค่ะเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเขาไม่เชื่อว่าหนูให้ คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ3ตัวตรง2งวดแล้วค่ะ3ตัวตรง2งวดแล้วค่ะแล้วเลขตัวนี้ไม่ได้เอาปล่อยออกนอกกลุ่มนะคะเพราะว่ามันไม่พอไม่ปล่อยออกนอกกลุ่มแล้วมันปัวมันปัง มันปัวมันปังมัน3ตัวแตกมา2รอบแล้วได้นาทีสุดท้าย แม่ใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจ100คน100คนใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจ100คน100คนหูมีอาชีพเป็นเต็มเลยป้าโทรศัพท์มาทีนี้ทำเองก็ได้ไม่ต้องพึ่งพาใครหรอกกูว่า ให้จริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะ ไม่ให้ดูแล้วมาคุย มึงไม่ได้มึงโดนแดกแล้วมึงก็งอแง อันนี้ขออนุญาตด่านะ มึงไม่ได้อีสุภาวันมึงไม่ได้มึงโดนแดกแล้วก็งอแงเพราะว่าคนแบบมึงไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ได้ซื้อเลขกูเลขกูก็เลยปัง เนาะ เพราะว่ามึงโดนแดกมึงก็เลยงอแงอีสุภาวันคนได้เขาคอมเมนต์เต็ม ถูกค่ะอันนี้ถูกเลยพี่บุ๋มขอบคุณพี่บุ๋มมากเลยค่ะ นี่ให้ตั้งแต่หลังหวยออกไม่กี่วันเองค่ะ หวยออกได้2 วันหนูให้แล้วค่ะ แล้วของงวดต่อไปหนูก็จะลงแล้วค่ะ3 ตัวแตก2 งวดติดดีใจจังเลยใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทนะให้นานแล้วใช่แล้วค่ะแม่จ๋าถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะจะรู้ว่าเราหนูให้ไปนานแล้วใครจะเข้ากลุ่มทักแชทนะหนูรับแค่100 คนนะให้จริง3 ตัวแตกในกลุ่มเลยขอบคุณนะคะขอบคุณเนี่ยทุกคนยืนยันให้มีในกลุ่มจริงๆเลขนี้ขอบคุณค่ะเราให้นานแล้วด้วย ถูก3 ตัว2 งวดแล้วขอบคุณค่ะได้09ดีใจด้วยนะคะใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะหนูแจ้งก่อนนะห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดนะคะลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพลูกค้าจะเข้ากลุ่มกับหนูคือลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์มหามูนะคะราคา99 บาทถึง199 บาทลูกค้าอยู่ในกลุ่ม VIP ได้ตลอดชีพวอลเปเปอร์มหามูลูกค้าโหลดแล้วนะคะลูกเอาไปตั้งเป็นภาพหน้าจอนะบอกเลยว่าโคตรปังเมื่อเช้าหนูมาไลฟ์ปกติหนูจะไม่ไลฟ์วันหวยออกเลยเนาะแต่เมื่อเช้ามาไลฟ์แล้วเมื่อเช้าเนี้ยคนเข้ากลุ่ม ประมาณสักแบบเกือบ100 คนนะแม่แล้วหนูแบบเฮ้ยเลิศมาก เลิศมากขอบคุณพี่ตานะคะพี่ตาขอบคุณนะคะใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลยค่ะเพราะหนู3 ตัวตรงมา2 งวดติดงวดที่แล้ว4 ตัว4 ตัวด้วยซ้ำรอบนี้3 ตัวตรงเลยจ้ะ2 งวดติดแล้วจ้ะ เปิดปีเปิดพุทธศักราชใหม่ด้วยแบบความปังก็คือ3 ตัวของเราเลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะแม่นะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า มายืนยันให้หนูว่าหนูให้จริงนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะสามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะทักแชทเพจได้เลยใครที่อยากเข้ากลุ่มนะหนูจะบอกนะแม่ทักแชทเพจกลุ่มหนูนะเป็นกลุ่ม VIP ตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุคือลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์จะเป็นวอลเปเปอร์มงคลนะคะเป็นวอลเปเปอร์มหามูลูกค้าโหลดปุ๊บอะจะมีราคาตั้งแต่99 บาทถึง199 บาทจะมีหลายองค์เทพมีองค์ปู่พญานาคมีพระพิฆเนศมีพระแม่กวนอิมนะคะมีองค์พ่อแชกงนะคะมีปี่เซียะนะคะคนที่โหลดนะคะแม่จ๋าขอบคุณนะคะ คนที่โหลดอะลูกค้าที่โหลดแล้วใครที่โหลดวอลเปเปอร์แล้วอะจะได้อยู่ในกลุ่มตลอดชีพถ้าลูกค้าแบบว่าโดนลบออกจากกลุ่มหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแอดมินจะดึงลูกค้าเข้าใหม่ตลอดนะคะให้จริงขอบคุณนะคะดีใจ3 ตัวดีใจมากดีใจมากยืนยันอีกหนึ่งเสียงขอบคุณนะคะ ใครไม่ได้หนูเสียใจด้วยนะใครไม่ได้หนูเสียใจด้วยนะเพราะว่าหนูบอกตรงว่าเลขชุดนี้หนูบอกทุกคนตลอดว่าหนูจะไม่เอาเลขออกนอกกลุ่มเพราะว่าเวลาที่หนูเอาเลขมาไลฟ์สดออกนอกกลุ่มเมื่อไหร่ปุ๊บอะวันนี้หนูขอแค่1,000 คนดูเองนะถ้า1,000 คนหนูจะแจกหน้าไลฟ์แต่คนดูมันไม่ถึง1,000 คนหนูก็เลยไม่ได้แจกหน้าไลฟ์หนูก็เลยให้ในกลุ่มแล้วสมาชิกในกลุ่มหนูยืนยันให้เห็นกันเลยว่าหนูให้จริง สมาชิกขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่กีตาร์ขอบคุณนะคะโอ้โห ลูกค้าถูกกันเยอะมากขอบคุณค่ะ ลูกค้าถูกลูกค้าได้กันเยอะมากใครจะเข้ากลุ่มทักแชทนะหนูให้แค่100 คนนะแม่นะหนูให้เข้ากลุ่มได้แค่100 คนนะจ๊ะเป็นกลุ่ม VIP ตลอดชีพนะได้2 ตัวแล้วได้2งวดติดแล้วขอบคุณค่ะ โหลูกค้าน่ารักมากนะคะหวยออก209นะคะเข้าเจาะ09เข้า3ตัวเข้า3ตัว209แล้วก็2ตัว09นะจ๊ะ ใครไม่ได้หนูเสียใจด้วยนะเพราะว่าหนูก็ ทำเต็มที่อ่ะหนูก็ทำเต็มที่แล้วหนูก็ มั่นใจให้จริงๆครับขอบคุณพี่ประยงนะคะ3ตัว
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์